วันนี้เราจะพาทุกคนมาลงทะเบียนโครงการชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วิธีการลงทะเบียนขั้นแรกก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันของธนาคารธกสนะคะ บี เอ เอ ซี Mobile นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราเข้าไปที่ Play Store แล้วก็พิมพ์ค้นหา บี เอ เอ ซี Mobile B A A C Mobile M O B I L E เนี่ยนะคะ แล้วก็อันนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเปิดไปได้เลย กดติดตั้งเสร็จกดเปิดหรือไม่ก็ย้อนกลับ ย้อนกลับไปหน้าจอหลักนะคะ แล้วเราก็เลื่อนหาธนาคารของเรา ก่อนที่เราจะเข้าสู่แอปธนาคารได้ เราต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารก่อนนะคะ เพื่อให้ทางธนาคารเปิดใช้งานแอปพลิเคชันธกสในมือถือให้เรา หลังจากยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยก็สามารถเข้าสู่แอปพลิเคชันของธกสได้เลย แล้วเราก็เลื่อนหาธนาคารของเรา แล้วก็เข้าสู่ระบบ อันนี้เราจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าทางธนาคารเราไม่สามารถทำคลิปของธนาคารได้นะคะ พอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยก็กดไปที่หน้าหลัก กดเข้าไปหน้าแรกก็เลื่อนหาคำว่า โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วกดเข้าไปได้เลย ขึ้นมาหน้าแรกระบบสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กดถัดไป หน้าที่สองจะขึ้นคำว่าข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile เราก็เลื่อนขึ้นนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยม แล้วกดยอมรับ หน้าต่อไปก็จะขึ้นชื่อของเรานะคะ แล้วก็สาขาธนาคารของเรา แล้วก็ยุ้งฉางที่หนึ่งให้เรากดไปตรงที่อยู่ระหว่างการบันทึกข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลตามที่แอปพลิเคชันแจ้งได้เลยนะคะ จะมีความกว้างความยาวและความสูงของยุ้งฉางเรา ปริมาณความสูงสุดต่อตันเขาจะคำนวณเองนะคะ และปริมาณข้าวที่ขอเข้าร่วมโครงการก็ลงไปได้เลย แล้วก็มีชนิดข้าว เราลงเป็นข้าวเปลือกหอมมะลิ ส่วนภาพยุ้งฉางเราถ่ายออกเอียงนิดนึงเพื่อให้เห็นโครงสร้าง ต่อไปก็ถ่ายภาพข้าวเปลือกข้างในยุ้งนะคะ ลงที่ตั้งยุ้งฉางก็เป็นที่อยู่บ้านเลขที่ของเรา แล้วก็กดบันทึกได้เลย พอเราลงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็กดลงทะเบียนนะคะ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นในการลงทะเบียนโครงการชะลอการขายข้าว หลังจากนั้นก็รอเพื่อทางธนาคารติดต่อกลับเพื่อมาตรวจยุ้งฉาง และปล่อยสินเชื่อให้เราต่อไปนะคะ